เหรียญทรงผนวชในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จออกทรงผนวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาณพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2499 และเสด็จมาประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร จนถึงวันทรงลาผนวชเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2499 รวม 15 วัน ต่อมาวันที่ 29 สิงหาคม 2508 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จัดงานพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล พระชนมพรรษาเสมอสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการกุศลสี่อย่างอันเรียกว่า จาตุรงคมงคล ในการนี้วัดบวรนิเวศวิหารขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาตจัดสร้างเหรียญพระบรมรูปทรงผนวช และนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกพร้อมกับพระพุทธรูปภปรเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2508 เหรียญทรงผนวชมีจำนวนการสร้างจำนวน 2 บล็อกคือบล็อกธรรมดาและบล็อกนิยมที่มีรอยเว้าที่ขอบเหรียญตรงหูห่วง โดยจะสร้างเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนาคและเนื้ออัลปาก้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง พระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ